โอ้เกี่ยวเขา
เนี่ยคือหัก
จุ่มเขาเลย
จะเอียงว่าตัวนี้ ไม่นอนเลยใส่กันเลย
มาให้กินเลย ดูเลือดไปได้มา ตูดตูดตูดอ้าว คือไผ่คือว่า เสียบไปเสียบเราบอกว่ามาที่สบู่ไปเลย
เจ็บ อ๋อมันปลาที่ไง
เสียบใช้รถเสียบสูงไป
อ๋อมันลังของลายดีเลย
นั่น
เดี๋ยวตามทางแล้วเนาะ มันกินเนาะ
กินนี่ตัวน้ำลัง คันตัวนี้นี่
เดี๋ยวตัดทางขาวได้ปะ
มีคันเสียบแล้วเรียบร้อย ใช้ใหญ่
ลาย
เฮ็ด
มันยังไม่กินเนี่ยของมัน
มันอิ่มเนาะ มึงหิยาก
ยามมึงดู ตัวใหญ่ไปหมดเลย
ที่ใส่ นี่ค่ะ พยายามมันจ้ะ
เนื้อมันได้อยู่แล้วลำตัวภาษี
แล้วก็ตอนลูกข้างเหียนเลยจ้ะ
จังเราก็อัดเอาแล้วก่อน
แต่พ่อโต
อัดเอาแล้ว
ดีสิลงยังปลามันสมเด่นสุดๆ
ไปซื้อมา
สิไปกินไปอย่าง
นี่
เฮ้ยนี่เอาตัวนี้ไปเสียบเอาปลาคอเลย ปลากระเดิดนี่เอ้ยหมอเลย
เสียบ
เออ ใส่ปลาคอเบ็ดปลาคอ น้อง
เพิ่นเอาลงมาหมดบ่แล้วบ่เอาขึ้นแล้วนี่
นี่ป่ะ
ของเฮานะเฮา
มาใส่
เพื่อน
สามสีขากูก็อยู่หันได้เนาะ
ใส่เบ็ดไว้
เนี่ย
ปลามันเป็นแพร่มานั่นนะ
เพิ่นก็ล่อหันเด้ทานหันเด้
ไม่ใช่ละเพิ่นบ่
ใส่ตั้งไว้จังหวะ
ไผสิจัก
อยู่วัดเหรอ
ยุดบ่พ้นนี่เก่า
นี่เป็นไงมันมา
<laughs> สิมาอีกลูกหนึ่งบ่
อยู่แห่งอันตรายอีก
โอ้ใส่ปลาขาวเขียวเป็นยัง
บ่ ปลาคอมันต้องมาทางนี้
ใส่เงี้ยลอยบ่
ยันแต่โอ้ยเบ็ดหน่อยมันเสียแล้ว
พอดีใช่ไหม
บ่ได้ปลาคอมันต้องเบ็ดไง
พอแคมๆมันดอกพอจะใส่ แน่นอนเลยประคองมัน
เคยเข้าก็เคยใช้อยู่ตอน พ้น บัตรเฮาใช้เงินร้อยมันถือ เพราะว่ามันมากิน ปลาคอมันหา
เสียไปเลยนะ
เป็นเบอร์
แม่ก็รีเบ็ด
แบบเบอร์เบ็ดเบอร์10
มาหารอใส่เบ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากพ้นเอื้อนเลย หากพ้นยังสิตกอยู่ดิบ่หยุดบ่หย่อนเลยพ้นนี่
บนน้ำไหลไปลอกไปเลย
เบ็ดเบยขนาดนี้ครับเบ็ดเบอร์ 18ฮะ เป็นเราบ่ โอ้ยเบ็ดเบอร์21
เบอร์ จักแล้วมันเขียนเบอร์10เห็นมันได้มัน
เบอร์20เบอร์19เบอร์20
ติดตับ มีติดสิยาแต่ รุด ไม่ได้
แขนปลากระเดิด
เหยียดตะแอบ
เขียนตัวเอกแล้วคักเนาะปลาเนี่ยคักกัน
กระเดือน
เห็นบ่ได้ใช้ <laughs> อยู่ได้เลย เรียบร้อยแล้วได้วะ
อยู่เฉยเนาะ
เดี๋ยว บ่พลาดดอก อันนี้เรียบร้อย
เอาบิดนิ่นไปอุ้ย
ใส่น้ำเทียมน้ำ มันจะพเน็ตนะ เนี่ยก็จะ
ยังไงกว่านี้
ซับไปแล้ว
ไม่น้อยนะ
ตัวใหญ่ยังบ่ถือตัวใหญ่ ยังได้อยู่เลย นี่กำลังหนึ่งเบ็ดนี่ มันยังจะมีแต่เบ็ดอันนี้ดิของหมดเลยนะ
เรียนได้
มา ใส่น้ำยามน้ำส่งผลเลยถือดีเลย เออเนาะ ใหญ่เลย อ่านกันเลย มันใส่บริเวณนะมันใส่เบ็ดอยู่ ใส่น้ำถึงน้ำ เอียดยังไงเฮ็ดไอ้ลอยขึ้นเทิงมันขึ้นไปกินข้าวเพิ่นมาเลย
ฮะ
ไอ้ลอยเอาไปใส่เบ็ดแคนหน่อยเยอะในนั้น
ใส่ไหม
ใส่น้ำกัดตรงนึงนะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วก็ เอากันมานี้
ใส่ไปใส่
เบ็ดคนนี้คิดกูลัง
กำลัง
คิดปลายลังก็ชอบปลายลังนะ เขาได้แม่ปลาเขา เช็ดบ่
ป้ามาได้ไฟ ไปว่าขาดตึก พอพวกแก
น้ำนี่มันจะพกแล้ว เนาะ ไปว่าได้ไร
ไปได้สิ ขายหมูป่า
ไม่นอได้หนู ถึงแหวเขานะ ซื้อมาพี่เลย ไปเขียนบ่
ไป
คำแหล่บ่
เอา
ลาย
เขา
นี่นะครับ
โอ้แต่ปลาเขียวปลาเขาเขียว เหลือง ปลาดุก
เว้นถึงเนาะ มีเดือนอยู่ของหัวลาย
บอกว่าเขาบ่
เออ
เขาไปเขาทำทันใหญ่
เออค่อยคุดได้เดียว
ไปเชื่อ
เฮาใส่น้ำมันถึงน้ำพี่น้องใส่น้ำถึงน้ำเพราะว่าพ้นมันตกซ้ำนี่ ปลาเค็งปลาดุกถึงได้นะ ปลาเค็งถึง ใส่น้ำถึงน้ำกันครับ แม่ แต่ปลาดุก ขอเนาะ สะดำถึกน้ำ สะพาน เขาใส่แล้วเขายามเลยเนาะเนื่องจากว่าฝนตกเดี๋ยวมันถึกเลยฝนตกเงี้ยๆๆเห็นบ่ ขอพอดีโอ้จะสั่น เลาะตามไปแล้ว ร้อน เวทถือแต่ปลาเข็ง กลางเวทนี่ชนร้ายเป็นปลาเข็งถือ ตัวน้อยๆนึง ปล่อยมันไป เข้าเฮานี่ถ้าว่าพ้นบ่ตกนี่ 4-5 มื้อก็ได้เกี่ยวหรือว่าอาทิตย์หนึ่งสุกหมดแล้ว อยากนำพ้นซื่อๆเดี๋ยวนี้
ที่ตัวไปติดมากหน่อย
เอาขึ้นมาจอบแทน
จบบอดไปแล้ว
เอา
ขัก
รถ
มัน
คักขนาดไหน
ใส่คองให้นะใส่คองให้นะ
จีเลยใส่ของเลยตาย
ใส่คองให้นี่
ใส่ของไว้
ใส่คองนี่
โอ้ยมากไง
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้
เมื่อวานอย่างเดียวพี่น้องอยู่ในแลวานมันนี้พ้นตกมาใหม่พ้นเอื่อนมาใหม่อีกมันนี้
เอ้ยแล้วแรกเลยวันนี้
น่า พยายามเบ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
ไปนี่
มันนั่น เตียงเอาเนาะ จุดโท
แก้วบอกพริกผงมีบ่ เออ ได้เป็นหอนใน
เข้าเลยเนาะ
ลงมาบ่ละตะวัน
วีนาเด้อมันลายเฮาเสียดอยู่ทองแดง แรง ลาบได้มาแล้ว
เข้ามาพร้อมเด้อ
ลาบมือแหละ เอาจันใหญ่เติบ
เมื่อเช้านี่ละ ป้าตามโต
เอาจันตัวนึงถือเขาในถือโตหน่อย โอ้เสียดายไปว่าอันนี้หลาย
ไปที่เลยเจ้าหน้าตรงไผ่เจ้า
แล้วปีนี้ก็ได้แก้มันก็ดี
กินอันนี้มันก็แซ่บแหละ
เพียงเรืออยู่ดอกกา ตรงในเรือเนาะ
เป็นปลาเนาะ
หน้าขา
ฮะ
หน้าขาที่ผู้
เขาเจ้าอยากเก็บผู้สาวเอาสูตรข่อยอย่างว่าอย่างจะว่าไปบ่น้ำข่อยอยู่ธนาคารเงินข่อยหมดจะว่าเห็นบ่ เขาก็ไปเลยแหละ 100% เข้าไปนะ
ไปวะ
บัดสุดท้ายไปกวาดเบิ่งหมดอะไรเนี่ย อยู่ธนาคารเงินข่อยหมดก็ยังบอกอยู่
กินมันแล้วเนาะ
ปลาเข็งเนาะเอาตัวนี้ได้มันเลยเนี่ย
แซ่บแซ่บ
เหินหาแจ่ว
ปลาหน่อยกับปลาใหญ่เจ้าตัวใด ปลาหน่อยกับปลาใหญ่เจ้าตัวใด
ปลาหน่อย
มันแซ่บบ่
แล้ว เป็นกับเรา
ปีกน้ำกินน้ำยังอยู่
เอาหลายแท้
ไอ้ โอ้กระดกกระดกแท้
ยังเดียว
มาเอาลายแท้
โอ้ยเราให้ก็เอา
ฮะ ไม่เลย อ๋อเท้าจะแล้วเนี่ย
มาบาน
เอือบเลยบ่ เอือบทั้งขีเลยบ่จัง
เธอเลยแหละ
ย่าง
นี่
เอาที่กินเนาะ
เขาไปงัดทางงัดก็ได้กินปลา
ขี่ทั้งขี่เลยเนาะ ปลาเนี่ยโอ้ย
สาวๆคนที่ไป
เนาะ เกลือยังบ่เกลือ
เขาเนื้อเอาเกลือ
เอาเลยเกลือ
บ้าชอบโตมึง มันนี่มาโทษมาโทษอยู่พี่เว่าไปได้ไหว
บ่ถือบ่เจ้าว่า ปลาปากนั่นถือบ่มองเจ้าว่า
ไผ ชื่อนั่นได้
ปลาปากถือบ่
โทร ให้โทรหาโทร
เกมนะ
เข็ม เงิน แม่นเข็มเงิน